ที่เราบันทึกเทปการสัมภาษณ์ครั้งนี้
ครับ
มันเกิดขึ้นหลังจากวันที่เรา on air เทปของ The Toys ไปแค่วันเดียวคือจริงๆเพิ่ง
ใช่ฮะ
on air เมื่อวานนี้เอง
ใช่ครับ
ซึ่งอาถามถามบอลเลยกันแล้วกันฮะได้ดูแล้วใช่ไหมฮะ
ดูแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับการสัมภาษณ์ของทอย
ก็ พอจบแล้วก็รู้สึกโล่งใจ
<laughs> ทำไมฮะมันเป็นยังไงฮะ
<laughs> นิดนึงจริงๆก็ด้วยความที่ทำงานกับเขามานานนะครับ อย่างที่บอกคือธรรมชาติเขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆคือ
อืมอืม อืม
เรียกได้ว่าเขาจะเขาจะคุยสนุกจริงๆต่อเมื่อเป็นเรื่องที่
อืม
เขาเขารู้กับเขาสนใจ ซึ่งเรื่องที่เขารู้และเขาสนใจเนี่ย
อืม ฮะ
มันน้อยมากเสียจนเหลือแค่ผมว่ามันเป็นเรื่องไม่กี่เรื่องในชีวิตที่เขารู้แล้วก็สนใจ
น้อยมาก อืม อืม
แต่เขาก็จะอยู่กับเรื่องเหล่านั้น เช่น
อืม
กีตาร์การทำเพลงหรือณปัจจุบันเกมอะไรแบบเนี้ย
อืม
พออะไรที่มันดูไกลตัวเขาไม่รู้หรือเขาไม่ได้สนใจ เขาก็จะไม่มี
อืมอืม อืม
ความคิดเห็นต่อเรื่องนั้น ดังนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องยากของคนที่คุยด้วยหน่อยว่ามันไม่รู้ว่าจะมีเหลี่ยมมุมแบบไหนในการที่จะชวนเขาคุยหรือเล่าเรื่องบางอย่าง
อืมอืม ก็จริงนะจริง
แต่แต่ผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่าเออแบบมันอาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งที่คนอาจจะไม่เคยเห็นเห็นมุมมองในชีวิตส่วนตัวของเขาจริงๆแต่ผมว่านั่นก็เป็นตัวเขา
ครับ อืม
ในแบบที่
อืม
หลายคนอาจจะไม่ได้เห็นเวลาที่เขาออกไป
ครับ
ทำงาน เพราะส่วนตัวปกติเขาก็คงไม่ได้สัมภาษณ์หรือพูดคุยอะไรที่มันเป็น
อืม อืม
deep talk หรือมันยาวขนาดนั้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
หลังจากที่สัมภาษณ์ไปแล้วได้คุยกับทอยบ้างไหม
ยังฮะ
อ๋ออยากรู้เหมือนกันว่าเออเขาเขารู้สึกยังไงบ้างเพราะวันนั้นเขาก็ตอนจบเขาก็บอกโอเคแบบดูเขาเป็นห่วงว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาพูดเนี่ยฟังรู้เรื่องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม ใช่ใช่เขาจะเป็นห่วงคู่สนทนามากกว่าว่ามันได้อะไรจากเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าเขาโอเคตั้งแต่วันที่สัมภาษณ์เสร็จแหละผมเชื่อว่าเชื่อว่าอย่างนั้น
อ่า อ่า โอเค มีคอมเมนต์เข้ามามากมายนะฮะส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นี่คือแบบเกิน
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชื่นชม
ครับ
ในความในมุมมองที่หลายคนไม่เคยได้สัมผัสจากทอยนะครับมุมมองต่อชีวิตมีแง่คิดหลายอย่างที่น่าสนใจแต่ว่าก็จะมีส่วนน้อยที่อาจจะผ่านเกราะของวิธีการแสดงออกของทอยเนี่ยเข้าไปไม่ได้แล้วก็ไป
เข้าใจ
ติดอยู่ตรงเปลือกนั่นนะติดอยู่ตรงเนี้ย
เข้าใจ
หลายคนก็โดยเฉพาะคนที่บอกว่าเอ๊ะแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้ทำไมเดี๋ยวนี้เป็นในฐานะคุณทำงานกับทอยมานานพอสมควรเห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไหมฮะ
ครับ เอ่อ
ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
เอาแบบเอ่อเอาแบบวันแรกกับวันล่าสุดที่เห็นเขาวันนั้นนะครับก็รู้สึกได้ว่าอย่างที่เขาบอกอาจจะเป็นเรื่องแววตาของความเหนื่อยล้า
อืม ครับ อืม อืม
ในการทำงานผมว่า
อืม
ณวันที่เริ่มต้นทำงานกับเขาประมาณยี่สิบสองอ่ะ
อืม
สามสี่ปีมานี้ผมว่าสำหรับเด็กอายุเท่านั้นที่
อืม
ควรจะได้ไปเที่ยวกับเพื่อนควรจะได้ไปเดินเล่นไปกินอะไรต่างๆนู่นนี่ไปเกเรไปอะไรตามภาษาคนที่อายุเท่านั้นน่ะ
อืม ครับ
ผมว่าทอยเขาต้องชิปเข้าสู่โหมดของคนทำงานแล้วทำงานหนัก
อืม อืม
มากด้วยอะไรเงี้ยค่ายเองก็ได้เติบโตในช่วงเวลาที่ได้ทำงานพร้อมๆกับ The Toys คือเราก็ทำงานในฐานะค่ายเพลงที่ดูแล
ครับ ครับ
การทำงานของศิลปินคนหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าหลายๆอย่างที่มันเข้ามา
ครับ อืม
ถึงแม้ว่าจะเตรียมตัวตั้งรับไว้ดีแล้วอ่ะ
อืม
แต่เราก็ต้องบอกว่าทอยก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่เราทำงานด้วยแล้วมันหลายเรื่องมันเป็นระดับปรากฏการณ์
อืมก็จริง
ซึ่งระดับของของปรากฏการณ์มัน
<chuckles>
ต่อให้เตรียมตัวมาดีที่สุดการรับมือบางอย่างมันก็เป็นเรื่องที่หนักมาก
อืมอืม อืม อืม
จริงๆแล้วต้องบอกว่า ผมเนี่ยพูดมาตั้งแต่กลางปีก่อน
ครับ
หน้านู้นแล้วด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้ว
ครับ
ทอยควรจะต้องต้องพัก
อืมอืม
คืออย่างที่บอกเขายังมีความสุขอยู่แต่มันมันเหนื่อยมันถือพู่กันถืออะไรนานๆมันมันล้าพอมันล้ามันก็มีการสั่นมันก็มีอาการบางอย่างที่มันแสดงออกให้คน
ครับ อืมอืม อืม อ่า อืม
ทั่วไปรับรู้แต่เชื่อไหมครับว่าขณะที่เรานะกด กดสตาร์ทคุยกันว่าเออควรจะพักทอยก็รู้แล้วว่าควรจะพักกว่าจะได้พักได้อะ
อืม
สิ่งที่ได้ commit ไปแล้วว่าว่าว่ามันจะต้องทำว่ามันงานที่ต้องยังค้างเหลือ
ว่าต้องทำอ่า อืม
อยู่ที่จะต้องจัดการให้เรียบร้อยอ่ะมันไม่น้อยกว่าสี่หรือหกเดือนเลยอ่ะเอาแบบไม่รับอะไรแล้วทำแค่ตาม
อืม อืมอืม
commitment timeline ของ
อืม ที่มีอยู่
partner ของผู้สนับสนุนของตัวงานเหล่านั้น commit ที่มันจองไว้เรียบร้อยคือ
อืม
ทั้งฝ่าย marketing ฝ่าย showbiz อะไรพยายามถ่างพยายามเคลียร์พยายามทำทุกอย่างแล้วนั่นคือก็ยังใช้เวลาอีก กว่าครึ่งปีเพื่อให้เขา
อืม
ว่าง <laughs> เพื่อที่จะได้พัก
หรือ
แล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณโควิด
เนี่ย
คือได้พักสมใจจริงๆมาก
ผมก็เราสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ หรือทอยมันเป็นคนปล่อยเชื้อโควิดวะ
เป็นต้น
ใช่ไหมเพื่อจะได้แบบว่าได้พักจริงๆ
ต้นคิดใช่ไหม เขาน่าจะเป็นคนที่มีความสุขในช่วงเวลานั้น
<laughs> ที่สุดด้วย
ผมไม่ได้เจอเขานานมากๆช่วงหนึ่งที่บอกว่าเขาไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
แต่ว่าก็ก็ดีต่อเขาเพราะ
ครับ
ช่วงนั้นเราก็รู้สึกอยู่แล้วว่าเขาควรจะต้องหยุดเพื่อพักเพื่อได้ไปมองเพื่อได้ไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ชีวิตประจำวันแบบที่เขาเจอมาตลอด
อืม อืม อืม
สองปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
ครับ มี มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่อาจจะไม่ ไม่เก็ต ไม่เข้าใจใน ในวิธีการสื่อสารแบบของทอยไหมฮะ
ครับ
มีอะไรจะ อธิบายหรือบอกให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เพิ่มเติมไหมฮะ
ผมว่าจริงๆแล้ว มันคงมีทั้งคนที่ชอบและคนไม่ชอบซึ่งอันเรื่องเรื่องแบบนี้คนคงเลี่ยงกันไม่ได้
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่ผมพูดแทนเขาได้ก็คือว่ามันเป็นเขาแบบที่ เพียวที่สุดที่ปราศจากการปรุงแต่งอะไรแล้วเพราะฉะนั้นการพิจารณาศิลปินท่านนี้คุณสามารถเลือกที่จะชอบชื่นชมหรือไม่ชอบเขาเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
ได้อย่างน้อยมันก็เป็นการเลือกได้จากการที่คุณไม่ต้องไปสงสัย อะไรในตัวเขาแล้ว
ขอให้มั่นใจว่าที่เห็นอยู่นั้นนะคือตัวเขาจริงๆ
<laughs> แบบนี้เพราะว่าตอนแรกๆก็เป็นเรื่องที่เราแบบในแง่ของความเป็นค่าเราก็เคยนะครับบุคลิกแบบนี้
อืม อืม ครับ อ่า
ในแง่ของการทำงานมา
อ่า
นานขนาดนี้
อ่า
มันมีข้อให้ติ๊กที่ต้องแบบว่าอันนี้แก้อันนี้ปรับอันนี้ซ่อมเต็มไปหมดแล้วเราเองก็เคยพยายามที่จะทำแบบนั้น
ครับ
เคยพยายามที่จะปรับบางอย่างให้เขาเป็นศิลปินที่พึงควรจะเป็นแบบที่
อืม
บุคคลทั่วไปบุคคลภายนอกน่าจะพึงพอใจในรูปเชฟแบบฟอร์มนี้
ครับ อืม อืม
และท้ายที่สุดเพื่อที่ได้คำตอบว่าผมว่าด้วยยุคสมัยแบบนี้มันอาจจะไม่ได้จำเป็นที่ต้องเป็นแบบนั้นขอให้คุณ
ครับ
คุณทำในสิ่งที่คุณรักคุณตั้งใจคุณอย่าทุจริตคุณอย่าทำผิดคุณอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนถ้ามันเป็นตัวคุณเองแบบที่คุณเข้าใจแล้วว่ามันคือตัวคุณอ่ะคุณคุณทำไปแล้วผมว่าจริงๆแล้ว
อืมอืม
ถ้ามองให้ลึกกว่านั้นมันเป็น ทอยอาจจะเป็นแค่หนึ่งในตัวแทนของคนในยุคสมัยนี้
อืมอืม
ก็ได้จากที่ผมเคยดู
อืมอืม
สัมภาษณ์น้องๆท่านอื่นๆในยุคสมัยที่เป็นน่าจะเป็นคนที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันกับทอยอ่ะ
อืมอืม อืม
มันแค่คนละบริบทแต่วิธีคิดเขา
โอ้มันใช่เลยว่ะ
มันคือวิธีคิดนี้ใช่ไหมครับมันคือ
อืมใช่ใช่ คืออ่ามุมมุมนั้นก็มุมหนึ่งพอพอพอบอลพูดประเด็นเนี้ยผมจะผมจะรู้สึก
มันคือเขา
อีกมุมหนึ่งก็คือว่าบางทีอ่ะ อ่าเราไปติดกับไอ้ความเป็นเปลือกนอกอ่ะ
ใช่
แล้วมันเลยทำให้เราเสียเวลาอยู่กับเปลือกอ่ะซะจนไม่ได้เข้าไปดูเนื้อในเหมือนเหมือนเหมือนเทปของทอยเนี่ยถ้าเกิดคุณ ทำใจหรือเหมือนแบบปรับปรับเครื่องรับของคุณเนี่ยจูนให้ตรงกับวิธีสื่อสารของทอยไม่ได้เนี่ย โอ้โหคุณพลาดเนื้อหาดีๆไปเพียบเลยอะมันมีมุมมองดีๆอยู่ในนั้นมากมายแต่หลายคนถอดใจผมดูจากคอมเมนต์นะฮะหลายคนก็จะแบบโอ้เนี่ยดูได้ห้านาทีไม่ไหวแล้วครับคือบางคนก็พูดสุภาพผมเข้าใจแต่ว่าก็แค่อยากจะบอกกับทุกคนนะฮะณที่นี้ว่าเฮ้ยลองลองจูนเครื่องคุณนะให้ตรงกับ สัญญาณของทอยแล้วคุณจะพบว่าโอ้เรื่องที่เขาพูดในนั้นนะมีมีมุมที่น่าคิดมากมาย
เข้าใจ ใช่ คือเราเองก็ยอมรับว่าเราต้องปรับตัวเหมือนกันส่วนตัวผมก็ก็เข้าใจคนที่เขาไม่เข้าใจนะครับเพราะเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานในอาชีพนี้เป็นคนนอกที่เพียงแบบแค่มองเข้ามาแล้วเราก็โตมากับ
อืม อืมอืม ครับ อ่า ใช่
ชุดชุดความคิดหนึ่งที่ว่า
ครับ
อะไรควรอะไรไม่ควรอ่ะ
ครับ
ผมเข้าใจว่าเรามองทอยแบบขัดใจ
<laughs> ใช่ใช่โดยโดยเฉพาะคอมเมนต์ในเชิง
อยู่แล้ว
อันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะฮะคือ เอ่อคอมเมนต์ในเชิงที่ว่าแบบโหเมื่อก่อนดูการสัมภาษณ์ก็ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยทำไมเดี๋ยวนี้เป็นผมก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยลองคิดดูซิว่าย้อนกลับไปเนี่ยแล้วดูตัวคุณเองอ่ะดูตัวเราเองนี่แหละหลายอย่างที่เราเคยพูดไว้วิธีการ แสดงวิธีการสื่อสารของเรา เวลาผ่านไปเราเจออะไรมากมายเราก็ยังเราก็ยังเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปใช่
ดังนั้นเราจะไปคาดหวังให้ทุกคนเป็นเหมือนเดิมมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้
ที่เหมือนเดิมมีเรื่องเดียวครับก็คืออ่า ก็อย่างที่บอกเมื่อก่อนมันก็จะเป็นแววตาของวัยรุ่นของเด็กที่สนุกสดใสกว่านี้แต่นี้มันก็ทำงานแต่เรื่องที่เหมือนตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็คือเรื่องพูดไม่รู้เรื่อง
อืมอืม ครับ
ประโยคแรกก็คือนัดเจอกันปากซอยไม่กล้าเข้ามาที่ค่ายหรือถ้าจำไม่ผิดน่าจะหลงอ่ะเข้ามาไม่ถูกก็อ่ะงั้นเจอปากซอยเดี๋ยวเดินไปหาก็นั่งกินกันตรงร้านอาหารข้างหน้า
<laughs> เออเออ เออ ครับ อ่าฮะ
คุยประโยคนึงแล้วก็แบบ จะมี dead air ทีละสิบห้าวิสามสิบวิ แล้วก็ตอบไม่ตรงไอ้คำถาม <laughs> ที่ถามเมื่อกี้แล้วจำได้ว่าเดินกลับกับลูกน้อง
<laughs> เออเออ เออ
ที่สนิทกันเดินกลับมาก็บอกว่ามันดีทุกอย่างเลยนะมึงแต่แบบ มันจะไหวเหรอวะถ้ามันจะต้องออกไปทำงานนี่ผมจำประโยคนี้ได้เป็นศิลปินคนแรกที่
<laughs> เออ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 
จำได้เพราะว่าชอบงานมากแต่พอคุยแล้วรู้สึกว่า
อืมอืม
เขาจะออกไปทำงานยังไงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยครับก็เลยรู้สึกว่าเออ moment นั้นน่ะ
เออ
ยังเป็นความรู้สึกเดียวกันกับ ไอเทป เมื่อวานใช่
เออเออ ผมผมถึงผมถึงแปลกใจมากไงวันที่ที่ผมเล่าไว้ในเทปที่แล้วก็คือไอ้วันขึ้นเล่นปีแรกที่ Big Mountain นะผมยังรู้สึกโหมันพูดไม่ได้เลยว่ะ
ครับ ใช่ใช่
แต่อาศัยว่าแบบการแสดงมันดีมาก
ครับ
โหปีถัดมาปรากฏขึ้นเวทีใหญ่โอ้โหนี่ไปอีกเรื่องหนึ่งเลย
ใช่
แต่กลับมาอีกปีกลับไปเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วคล้ายๆกับ สิ่งที่ประเดประดังเข้าไปมันคงไปก่อให้เกิดอะไรมากมายซึ่งซึ่งน่าเห็นใจ
คงแบบรถไฟเหาะมาก
ใช่ครับน่าเห็นใจมากโอเค
ๆตอนนี้ให้จอดแล้วครับ <laughs> ให้พักก่อน
<laughs> คือผมวันนั้นผมตื่นเต้นมากนะจริงๆนะเป็นการสัมภาษณ์ที่ผมใช้สมาธิมากเพราะว่าผมผมอยากผมอยากเข้าใจจริงๆแล้วก็ภาระผมอีกเรื่องหนึ่งคือผมเข้าใจคนเดียวไม่ได้ผมต้องทำให้คนดูเข้าใจด้วยก็
ใช่ครับ
แต่แต่ว่า ไม่ได้เหนื่อยเท่าที่คิดหลายคนน่ะจะบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยไหมโอ้โหป๋าเต็ดต้องเหนื่อยนะแต่ผมไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น ผมเหนื่อยกับการไปตอบคอมเมนต์มากกว่า <laughs> พยายามไปชี้แจงในคอมเมนต์เนี่ยเหนื่อยกว่า
ใจครับ ขอบคุณแทนทอยด้วยครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรายการป๋าเต็ดทอล์กนะครับและถ้าชอบเนื้อหารายการของเราคุณสามารถกดไลค์ใน Facebook นะครับกด See First เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าจะได้เห็นตอนใหม่ก่อนใครนะครับ Subscribe ใน YouTube Channel ของเรากดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เตือนเมื่อมีตอนใหม่ๆตอนพิเศษออกมานะครับแต่ถ้าชอบเสื้อป๋าเต็ดทอล์กสามารถสั่งซื้อได้ใน Facebook Fanpage หรือถ้าชอบตอนเก่าๆที่อาจจะพลาดไปนะครับไม่ได้ชมได้ยินเพื่อนเล่าให้ฟังว่าโอ้โหตอนนี้สนุกมากคลิกเข้าไปดูได้หรือตอนนี้ที่สนุกเช่นกันก็ดูได้อีกเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามและเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ